สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว มุ้ง มุ้งครอบรถยนต์นะครับหรือ หรือมุ้งกันยุง จากผมสั่งมาในเน็ตครับจะมาแกะให้ดู ดูว่าข้างในจะเป็นยังไง ผมแกะดูบ้างในบางส่วนแล้วนะ เพื่อนๆที่เอ่อ ชอบนอนในรถนะครับ ผมก็สั่งมา ตอนนี้โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ ถุงก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็จะมีถุง แล้วก็มีมุ้งของเราครับผม มีสองผืนนะครับ เหมือน มุ้งนี่แหละมุ้งบ้านเราเนาะ ดูใหญ่ใหญ่อยู่นะ จับมุ้งเข้ามา ใหญ่อยู่นะ ก็จะมี ยางยืด โอ้โห เดี๋ยวเราก็ไปลองใส่ ขอบประตูดูว่าจะเป็นยังไง ต่อไปแล้วก็จะลองใส่ประตูให้ดูนะครับ เปิดประตูของเราก่อน เดี๋ยวนะชมดูในรูปนะเดี๋ยวเราใส่ดูก่อน จับขอบดีๆก่อนนะ สวมเข้าไปเลย ก็ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับมุ้งกันยุงมุ้ง นอนในรถนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จบครับผม